สวัสดียามเช้าๆ จ้า บรรยากาศฝนตกริน ฝนตกแต่ตี 3 พู้นพี่น้อง เอาแต่เอียน เอียนก็รินคือเก่า แม่ใหญ่ไปหาเห็ดมา ล้างนึ่งก่อน มันบาน ดอกตูมก็มี นี่ นึ่งเอาพี่น้อง มื้อวานแกงแล้ว นี่นึ่ง ฝนตกแล้วก็ไปเก็บ เอาดู ยายล้างแล้วเด้อ น้ำหนึ่งนี่ น้ำสอง แช่น้ำเกลือพี่น้อง มันถืกฝนถืกขี้ดิน หมูหัน ล้างแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ไปนึ่งบาด เห็ดไข่ก็มี ไข่โพนได้ดอกหนึ่ง ไปนึ่งก่อนจ้า